ยินดีต้อนรับสู่เกม WorldBox ครับ เกมจำลองการเป็นพระเจ้า เพื่อสร้างโลกของคุณเอง ในเมื่อไหนๆก็เป็นพระเจ้าได้แล้ว ผมจึงจะมาทดสอบกันว่า หากต้องทำสงครามกัน คนโง่จะสามารถชนะคนฉลาดได้หรือไม่ ใดๆคือผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าซีเรียสกับมันมากนะ เอาเป็นว่ากติกามีดังนี้ ฝ่ายละ 100 คน เตรียมตัวกัน 50 ปี พอถึงเวลาทำศึกแผ่นดินจะแยกตัวคั่นกลางด้วยผืนน้ำจงต่อเรือเพื่อชิงชัยทำไมอยู่ๆเหมือนมันจะเป็นกรไปซะงั้นวะสำหรับเรื่องพัฒนาการตลอด 50 ปีเตรียมตัว ในเรื่องของการขยายพื้นที่ทั้งคู่ทำได้พอๆกัน โดยจำนวนทหารฝั่งคนโง่นั้นจะมีน้อยกว่าเพียง 4 คนเท่านั้น แต่พอถึงเวลาทำสงครามฝั่งคนฉลาดที่มีระดับอารยธรรมสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดนั้น ก็เร่งต่อเรือและนำทัพข้ามฝั่งไปตีอีกฝ่ายได้ภายใน 5 ปี แต่ทั้งนี้ในช่วงสงครามก็มีช่วงหนึ่งที่คนโง่เกือบจะยึดพื้นที่ตัวเองกลับมาได้ แต่ก็ไม่สำเร็จนะ และอาณาจักรคนโง่ก็ล่มสลายไปในสงครามที่กินเวลาไป 10 ปีทำให้เป็นชัยชนะของคนฉลาดไป แต่ก็ไม่น่าแปลกใจอยู่แล้วเนอะแบบนี้ ครั้งก่อนเราให้คนโง่กับคนฉลาดมาตีกัน อันนี้ถ้ายังไม่ดูลองแวะเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งใช่การให้คนลักษณะบวกไปตีกับคนลักษณะลบกับคนฝั่งด้านลบที่ไม่ได้เปรียบด้านไหนเลย มันไม่แฟร์เนอะ อันนั้นผมเข้าใจเลย แต่มันคือการทดสอบใช่ไหมเราจะทำกันกี่ครั้งก็ได้ เพราะงั้นในวันนี้เราจะมาทดสอบให้แฟร์กว่าครั้งก่อน ลบชนลบคนอ้วนกับคนเตี้ย จะเป็นอย่างไร หากคนสองลักษณะนี้ต้องมาทำสงครามกัน ฝั่งละ100 คนเตรียมตัวกัน100 ปีสำหรับคู่นี้นั้นสูสีกันมากในหลาย ๆ ด้าน เด่นและด้อยในเรื่องที่ต่างกัน แต่สรุปให้ฟังประมาณนี้ คนเตี้ยทหาร 49 นาย มีธนูหอกดาบอารยธรรมเลเวล 23 คนอ้วนทหาร 43 นาย มีธนูค้อนดาบและเกราะที่ดีกว่าอารยธรรมเลเวล 25 เอาเป็นว่าพอสงครามเริ่มขึ้นทั้งสองฝ่ายต่อเรือและมุ่งโจมตีอีกฝ่ายในเวลาที่ใกล้เคียงกัน จริง ๆ ฝั่งคนอ้วนออกตัวก่อนนิดหน่อย แต่เหมือนในด้านการทำศึกฝั่งคนอ้วนจะสู้ฝั่งคนเตี้ยไม่ไหวเลย ทั้งการโจมตีและป้องกันสงครามนั้นกินเวลาไป 40 ปี และสุดท้ายก็เป็นชัยชนะของฝั่งคนเตี้ยไปในที่สุดครับ ในโลกแห่งเกม WorldBox นั้น นอกจากจะสามารถปรับเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพให้กับผู้คนได้แล้ว การจะดวงดีหรือดวงซวยเองก็คือสิ่งที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เหมือนกันครับ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาทดสอบกันว่า ระหว่างคนดวงซวย 100 คน กับคนดวงดี 75 คน ถ้าต้องมาทำสงครามกัน คนดวงซวยจะสามารถชนะได้หรือเปล่า หลังจากที่เตรียมตัวกันไปแล้ว 100 ปี สรุปช่วงเตรียมตัวคร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องการขยายพื้นที่อาณาจักรดวงดีนั้นสามารถทำได้รวดเร็วมากกว่า แต่ด้วยปัจจัยที่มีคนน้อยกว่านั้นทำให้ฝั่งดวงดีมีระดับอารยธรรมและจำนวนทหารที่น้อยมากกว่าอย่างชัดเจน และด้วยเหตุนั้นทำให้พอถึงช่วงสงครามฝั่งคนดวงซวยจึงได้เป็นฝ่ายบุกก่อน และเข้ายึดเมืองทางทิศตะวันตกของฝั่งคนดวงดีไปได้ในระยะเวลาไม่นาน แต่สถานการณ์กลับพลิกผัน ฝั่งดวงดีสามารถยื้อข้าศึกได้อย่างอยู่หมัด และโต้กลับฝั่งดวงซวยจนอาณาจักรดวงซวยนั้นล่มสลายไป ก็คงไม่น่าแปลกเท่าไหร่เนอะก็ซวยสมชื่อนั่นแหละ ก่อนเริ่มคลิปหน้าที่นี้มีใครมีปมด้อยเรื่องหน้าตาของตัวเองไหมครับ ถ้าหากว่าคุณมีนั่นไม่ใช่เรื่องจริงเลยครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ดูช่องเอพิวแล้วก็ไม่มีใครที่หน้าตาไม่ดีหรอกครับ มั่นใจเข้าไว้เพราะคุณเท่มากในสายตาผม เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาจัดศึกคนหน้าตาดีประชันคนหน้าตาไม่ดี ในเกม WorldBox ครับฝั่งละ 100 คน เอาเป็นว่าเริ่มได้ครับ ในช่วงเตรียมตัวทั้งคู่เร่งขยายพื้นที่และสร้างหมู่บ้าน แต่ฝั่งคนขี้เหร่ดูเหมือนจะกลัวอะไรสักอย่างตรงมุมขวาล่างของพื้นที่ มันมีอะไรทำไมไม่สร้างบ้านกันตรงนั้นนะหมดเวลาเตรียมตัวเมื่อเปรียบเทียบเรื่องจำนวนทหารและอารยธรรมแล้ว ดูเหมือนฝั่งหล่อเท่จะได้เปรียบมากกว่า แต่เราตัดสินด้วยสงคราม ดังนั้นสำคัญที่ฝีมือครับ พอสงครามเริ่มขึ้นฝั่งขี้เหร่เป็นฝ่ายเดินเรือไปบุกก่อน และเข้ายึดเมืองท่าของฝั่งหล่อเท่ได้อย่างรวดเร็ว ฝั่งหล่อเท่เองก็ไม่ยอมพยายามจะยึดฝั่งขี้เหร่บ้าง แต่ยึดไปได้แค่ตำบลเดียวก็โดนสวนกลับมาไม่เป็นท่า สมน้ำหน้าไอ้พวกหน้าตาดี อุ้ยอันนี้ไม่มีในสคริปต์ขอโทษครับ ฝั่งคนหล่อเท่โดนจบอนาคตในเวลา 30 ปี และเป็นชัยชนะของฝั่งคนขี้เหร่คือจบเร็วสุดตั้งแต่ผมเคยจัดมาเลยอะระหว่างแรงกับเร็วทุกคนชอบสายไหนกันครับทำไมมันฟังดูแปลกๆนะก็ตามที่ว่าไปวันนี้เราจะมาทดสอบกันว่า ถ้าคนสายแกร่ง 100 คนต้องมาตีกับสายเร็ว 100 คน หลังเตรียมตัวกันไปแล้ว 100 ปี สายไหนจะชนะไปในเกม WorldBox นี้สรุปข้อมูลก่อนเริ่ม สายแกร่งได้เปรียบมากกว่านิดหน่อยเพราะมีธนูใช้ครับเอาเป็นว่าสงครามเริ่มได้จ้ะฝั่งรวดเร็วจะเป็นฝ่ายบุกก่อน แต่เป็นการบุกที่รอบคอบเป็นอย่างมาก โดยการส่งกองทัพย่อยไปโจมตีก่อน ในขณะที่กองทัพหลัก standby อยู่ในเรือ และจากตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าฝั่งเร็วนั้นลงเรือเพื่อล่อข้าศึกให้ไปทางทิศตะวันออก แล้วจากนั้นก็ขึ้นเรือข้ามฝั่งไปตีฝั่งตะวันตกที่ไม่มีทหารอยู่เลย ฝั่งแกร่งที่ติดกับก็เดินเรือพาทัพหลักข้ามฝั่งไปตีฝั่งเร็ว แต่ดูเหมือนฝั่งแกร่งจะติดกับฝั่งเร็วอีกครั้ง เพราะฝั่งแข็งแกร่งออกเรือ ฝั่งเร็วก็ส่งทัพหลักไปโจมตีอาณาจักรแกร่งที่การป้องกันอ่อนแอในทันที แถมในเรือที่ฝั่งแกร่งใช้ข้ามไปบุกนั่นเอง ก็ดันมีทหารฝั่งเร็วลักลอบแฝงเข้าไปอยู่ด้วย นั่นทำให้การบุกยึดของฝั่งแกร่งนั้นเป็นไปอย่างไม่ราบรื่นทำให้สุดท้ายอาณาจักรแข็งแกร่งก็ล่มสลายไปในที่สุดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้น่าจะเคยดูหนังกันสักเรื่องแหละ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งในภาพยนตร์แทบทุกเรื่องก็จะมีตัวละครอยู่ 2 กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกก็พวกพระเอกคนดีคนดี และก็กลุ่มตัวร้ายที่มักจะแพ้อยู่ตลอดตลอด และด้วยเหตุนั้นเอง เราจึงจะมาลองกันว่าถ้าเป็นในเกม WorldBox เนี่ยพวกตัวร้ายจะสามารถชนะพวกตัวเอกได้หรือเปล่า หลังจากทั้งคู่ใช้เวลาเตรียมตัวกันไปแล้ว 100 ปี ดูซิถ้าไม่มีกรอบความเป็นหนังมาคั่นไว้ พวกตัวเอกมันจะเก่งเหมือนในหนังไหม โดยผลลัพธ์หลังจากการเตรียมตัวของทั้งคู่ ตัวร้ายนั้นจะทำได้ดีกว่าขั้นหนึ่งเลย คือทหารเยอะกว่าทั้งสองคนแน่เอาเป็นว่าพอสงครามได้เริ่มขึ้น ฝั่งตัวร้ายนั้นก็เป็นฝ่ายที่มีเรือข้ามสมุทรไว้ใช้เป็นของตัวเองก่อนฝั่งพระเอก แต่มีก่อนได้ไม่นานนะ แต่นั่นก็มากพอที่ฝั่งตัวร้ายจะรวมกองทัพของตน และเดินเรือข้ามฝั่งไปโจมตีฝั่งพระเอกได้ก่อน และนั่นก็ทำให้ฝั่งตัวเอกโดนถล่มยึดพื้นที่ละลอกเดียวจบไปเลยทำให้ฝั่งตัวร้ายชนะไปครับ แต่ที่แปลกคือหลังจบสงครามคือไม่มีใครตุยเย่เลยนะ ครบ 200 คนเท่าเดิมเป๊ะ นี่พวกเองตัวร้ายจริงปะเนี่ย ระหว่างมีกินกับมีใช้ ทุกคนชอบมีอะไรมากกว่ากันครับ มีอะไรอะไรวะ งงช่างมันเถอะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะเอา 2 บาปจากบาป 7 ประการมาตีกันครับ ซึ่งบาปที่เราเตรียมมาในวันนี้ก็ได้แก่ตะกะและโลภะนั่นเองครับ แล้วมาดูกันว่าระหว่างคนตะกะตะกามกินไม่เลือกกับคนโลภมากลาภมาหายเลยต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกแทนเนี่ยฝั่งไหนจะชนะไปเป็นไงติดตลกซะด้วย และเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง 100 คนทุกฝั่งและ 100 ปีเตรียมตัว สรุปสั้นๆ คือโลภมากอ่อนกว่าครับ เวลาไม่รีรอสงครามเริ่มได้ ฝั่งตะกะรีบต่อเรือ แล้วแล่นไปตีฝั่งโลภมากอย่างรวดเร็ว ส่วนฝั่งโลภแทนที่จะอยู่ป้องกันกลับส่งคนไปโจมตีอีกฝ่ายในทันทีทำให้ฝั่งโลภมากโดนตะกะยึดซ้ายยึดขวาในขณะที่ตัวเองยึดได้แค่ริมหนึ่งเท่านั้น ถึงหลังจากนั้นจะยึดพื้นที่กลับมาได้ส่วนหนึ่ง แต่ด้วยการเดินเกมที่ช้าและไม่รอบคอบของฝั่งโลภทำให้โดนฝั่งตะกะจบอนาคตไปในที่สุดครับ ตามนั้นจ้ะฝั่งตะกะชนะไปครับ ทุกคนเคยดูวันพีซกันไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดู เอาจริงดิไม่เคยดูจริงๆอะเอาเป็นว่าในวันพีซมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่ามีฮอกครับที่คนไทยเขาจะเรียกกันว่าตาเหี่ยว ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้หรอกเพราะวันนี้เราจะเอาคนตาเดียวแต่ปกติ มาตีกับคนตาไม่ดีแต่มีครบกันครับทั้งนี้ผมขอพูดเอาไว้ก่อน ผมเคารพทั้งคนพิการทางสายตา และเข้าใจคนที่สายตาไม่ดีนะครับ อย่าดราม่านะข้ามช่วงเตรียมตัวกันไป สงครามเริ่มได้ครับโดยศึกในครั้งนี้ฝั่งตาเดียวดูเหมือนจะเป็นฝ่ายบุกเพียงฝ่ายเดียว เพราะว่าฝั่งสายตาสั้นไม่มีทีท่าจะต่อเรือเลยสักนิดตั้งทัพรอรับมืออย่างเดียว แต่นั่นก็ดูเหมือนจะเป็นแผนของฝั่งสายตาสั้น เพื่อทำให้ข้าศึกนั้นเหนื่อยก่อน เพราะถ้าเกิดว่าคุณสังเกตจากจุดนี้ หลังจากฝั่งตาเดียวทำการบุกยึดพื้นที่ของฝั่งสายตาสั้น หลังจากโดนยึดไปได้ไม่นาน ฝั่งสายตาสั้นก็จะสามารถไล่ยึดคืนตามหลังมาได้ตลอด และไม่เคยเป็นฝ่ายบุกก่อนเลยด้วย จนในตอนสุดท้ายที่ฝั่งตาเดียวเริ่มอ่อนแรง ฝั่งสายตาสั้นก็เร่งปิดฉากฝั่งตาเดียวในทันทีทำให้ฝั่งคนสายตาสั้นชนะไปครับสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้มาได้สักพักแล้วก็น่าจะพอรู้เนอะว่าผมทำ short เกม WorldBox ค่อนข้างเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่มีจุดประสงค์เพื่อจำลองการเป็นพระเจ้าในโลกแฟนตาซีครับแล้วพอพูดถึงแฟนตาซีก็ต้องผู้กล้าปราบจอมมารถูกไหมเพราะงั้นในวันนี้เราจะมาลองกันว่าในโลกแห่งเกม WorldBox นี้ผู้กล้าจะสามารถชนะจอมมารได้จริง ๆ หรือเปล่า อธิบายนิดนึงปกติใน short WorldBox ทุกตัวที่ผมทำผู้เข้าแข่งขันจะได้ trait ที่แสดงความเป็นตัวเองตามโจทย์ในแต่ละวิดีโอทุกครั้งนะครับบอกเอาไว้เผื่อใครสงสัย หลังจากการเตรียมตัวผลลัพธ์นั้นไม่น่าแปลกใจ ด้านอารยธรรมผู้กล้าเหนือกว่าครับแต่ที่น่าสนใจคือหลังจากที่สงครามเริ่มขึ้นถึงแม้พวกผู้กล้าจะต่อเรือเสร็จก่อนแต่เผ่ามารได้เป็นฝ่ายบุกก่อนครับและพอเผ่ามารขึ้นฝั่งเท่านั้นแหละหมู่บ้านผู้กล้าก็โดนสายฟ้าระเบิดตุ้มหายไปซีกหนึ่งในทันทีอลังการมากเวอร์ซึ่งผู้กล้าเองก็สามารถใช้สายฟ้าได้เช่นกันครับแต่เหมือนจะสาดโดนตัวเองตายกันไปหมดเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้เผ่ามารที่คุมเวทตัวเองได้มากกว่านั้น เป็นฝ่ายชนะไปครับผู้กล้าคือแพ้ได้อย่างอนาถจิตมากเลยว่ะทั้งๆที่ stat เยอะกว่าเขาแท้ๆ